สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องฝันดีนะปุนปุนเล่มที่ห้าเล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลย ตอนที่ สี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นวันประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านเข้าการศึกษาต่อที่โรงเรียนมัธยมปลายซึ่งในนั้นก็มีชื่อของปุนปุนอยู่ด้วยแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกดีใจเป็นพิเศษเพราะเขาคิดว่าการสอบผ่านเนื่องจากตั้งใจเรียนก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งสองปีมานี้ในหัวของเขาน่ะมีแต่สูตรคำนวณประโยคภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเขาพอได้ยินเรื่องของเพื่อนในห้องอยู่บ้างแต่ไม่ว่าจะเรื่องไหนสำหรับเขาก็เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นแต่สิ่งที่เขาคิดในตอนนี้ก็คือเขาอยากจะมีเซ็กแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปทำกับใครปุนปุนกลับบ้านแล้วก็บอกเรื่องที่สอบติดให้กับแม่และก็โอคุมะฟังซึ่งโอคุมะก็แสดงความดีใจกับเขาด้วยและจากนั้นทั้งสามคนเนี่ยก็ไปฉลองด้วยกันตอนที่ สี่สิบแปด วันปัจฉิมนิเทศเพื่อนๆหลายคนต่างก็ร้องไห้เสียใจที่ต้องแยกจากกันแต่ว่าตัวเขากลับไม่รู้สึกอินอะไรแบบนี้เลยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาน่ะไม่มีเรื่องให้เสียดายที่โรงเรียนแห่งนี้หลังจากจบงานปุนปุนก็ออกจากโรงเรียนเพื่อจะไปหาโอคุมะที่ร้านคาเฟ่ของเธอจากนั้นเธอก็บอกให้เขารีบแพ็คของเพื่อเตรียมย้ายที่อยู่ส่วนสัมภาระของยูจิเธอจะส่งไปที่บ้านโอฟุนะและตัวเธอก็จะกลับไปอยู่บ้านของตัวเองซึ่งเธอก็รับปากว่าจะไปหาปุนปุนกับแม่บ่อยเท่าที่จะทำได้เธอเริ่มร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าแต่ลูกค้าก็เข้ามาในร้านก่อนเธอก็เลยสะบัดความเศร้าทิ้งไปทางฝั่งของยูจิก็ออกจากร้านสะดวกซื้อที่เขาน่ะทำงานอยู่เพื่อจะไปเจอกับทนายที่เคยช่วยเรื่องหย่าของปุญญามะเขาก็เลยบอกกับทนายไปว่าอยากทำอะไรกับเขาก็เชิญแต่ว่าทนายกลับบอกว่าผมน่ะไม่ได้คิดแค้นเคืองอะไรคุณหรอกนะเพียงแต่ผมไม่ค่อยจะมีเวลาจะไปยุ่งวุ่นวายด้วยเท่านั้นเองอะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานก็ให้คุยกันทีหลังกันละกันเพราะว่าผมยังมีงานสำคัญรออยู่อะว่าแล้วเขาเนี่ยก็เดินจากไปหลังจากปิดร้านปุนปุนแล้วก็โอคุมะก็เดินกลับบ้านด้วยกันระหว่างทางน่ะเธอก็ได้เล่าว่าที่จริงแล้วฉันน่ะเคยอยู่ที่ชมรมวิทยาศาสตร์เพราะว่าฉันน่ะชอบดูดาวและมันก็ทำให้ฉันน่ะลืมความจริงไปได้ในตอนนั้นเขาน่ะก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะไม่รู้จะพูดอะไรกับเธอดีเขาอยากถามถึงเหตุผลที่ยูจิไม่กลับบ้านแต่พอเดาได้ว่าคงจะเป็นเรื่องไม่ดีอย่างแน่นอนเขาน่ะก็เลยพูดกับเธอไปว่านายูจิต้องกลับมาอย่างแน่นอนปุนปุนน่ะก็เลยคิดว่าถ้าหากการแกล้งรู้ก็คือลักษณะของเด็กและการแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็คือลักษณะของผู้ใหญ่เขาก็คิดว่าตัวเขาน่ะเป็นเด็กอยู่ตอนที่ สี่สิบเก้า ทางฝั่งของยูจิก็เรียกรถแท็กซี่มารับเพื่อจะไปทะเลซึ่งระหว่างทางคนขับรถก็ได้บอกกับเขาว่าสามารถระบายเรื่องที่ไม่สบายใจให้ฟังได้เขาน่ะก็เลยเล่าว่าที่จริงแล้วผมน่ะนอกใจแฟนไปมีอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งทำให้ผมน่ะถูกสามีของเธอฟ้องเป็นเงินสองร้อยล้านเยนเนื่องจากฝ่ายสามีบอกว่าทำให้เสื่อมเสียผมน่ะมั่นใจในตัวเองว่าถ้าผมมีแฟนแล้วผมจะไม่หวั่นไหวแต่พอผมน่ะถูกอ่อยเข้ามากๆก็ทนไม่ไหว ความจริงแล้วผมมีเงินพอในการจะจ่ายค่าเสียหายแต่มันก็เป็นเงินสำหรับเตรียมไว้แต่งงานและพี่สาวของผมก็บอกว่าจะขายบ้านแล้วก็เอาเงินมาจ่ายให้แต่ที่ผ่านมาผมเนี่ยดูถูกพี่มาตลอดผมน่ะรู้สึกสมเพชตัวเองมากเลยนอกจากนี้เพื่อนคนเดียวของผมที่เป็นทนายหมอนั่นก็ไม่คุยกับผมเลยซึ่งเหตุผลก็อาจจะมาจากที่ผมเนี่ยไปแย่งเพื่อนผู้หญิงของเขามาและผู้หญิงที่ว่าก็คือแฟนปัจจุบันของผมผมไม่กล้าบอกเรื่องนี้ให้กับเพื่อนได้รู้แต่พอหมอนั่นรู้ก็ไม่ได้โกรธอะไรเอาแต่ก้มหน้าไม่พูดไม่จาเท่านั้นและการทำแบบนั้นมันกลับทำให้ผมเนี่ยเจ็บปวดเข้าไปอีกทางฝั่งปุนปุนและก็โอคุมะเนี่ยก็เล่นเกมเสร็จแล้วทั้งสองคนต่างก็หลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวปุนปุนก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็กำลังจะเปิดไฟแต่ว่าก็ถูกโอคุมะน่ะห้ามไว้โดยที่บอกเหตุผลว่ายูจิอาจจะกลับมาก็ได้ซึ่งเขาน่ะเป็นคนชอบให้เปิดไฟสว่างอยู่เสมอเมื่อได้ฟังอย่างนั้นปุนปุนก็เลยไปเอาผ้าห่มน่ะมาให้เธอเธอนอนลงไปอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับจับมือปุนปุนไว้และก็ขอให้เขาน่ะอยู่แบบนี้สักพักยูจิไปถึงทะเลพร้อมกับเล่าต่อว่าผมกับแฟนคนปัจจุบันน่ะเคยสัญญากันเอาไว้ว่าถ้าผมทำให้เธอเสียใจก็ให้เธอฆ่าผมได้เลยแต่เธอกลับไม่ฆ่าผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยเจ็บปวดที่สุดผมน่ะใช้ชีวิตกับเธอพร้อมกับพี่สาวและก็หลานชายซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมผมถึงรักบ้านหลังนี้มากแต่ผมเนี่ยเกลียดตัวเองเพราะมนุษย์น่ะใจดีเกินไปคนขับแท็กซี่เนี่ยก็เลยบอกว่าตัวของผมเนี่ยก็เคยทำพลาดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ได้รับการให้อภัยและผมก็คิดว่าความเมตตาปราณีที่ได้รับจากคนอื่นน่ะก็ค่อยๆใช้คืนไปก็ได้คุณน่ะควรจะรีบกลับนะเพราะมีคนรอคุณอยู่แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่กลับบ้านและเช้าวันใหม่ก็มาถึงพนักงานขนส่งเนี่ยก็เข้ามาขนของออกจากบ้านของปุนปุนในตอนนั้นปุนปุนเนี่ยก็หวนคิดถึงเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่เขาย้ายมาที่บ้านหลังนี้จนถึงวันนี้นึกถึงช่วงที่ดูการแข่งขันเบสบอลกับพ่อเรื่องวุ่นวายที่แม่ได้อาละวาดเรื่องที่นายูจิไปดูสุอิสัยหรือแม้แต่ในคืนที่โอคุมะดูละครแล้วก็ร้องไห้ออกมาแต่ว่าทุกคนนั้นกลับหัวเราะเขารู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานปุญญามะก็ไปกับรถขนของและก็ให้ปุนปุนกับโอคุมะน่ะเคลียร์ขยะที่บ้านซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนจัดการที่บ้านเรียบร้อยก็ได้ไปยังร้านแว่นเพื่อจะซื้อแว่นให้กับปุนปุนแล้วในตอนนั้นโอคุมะก็เข้าไปทักใครบางคนอยู่เพราะเธอน่ะคิดว่าคนคนนั้นคือยูอิจิโดยคนที่ว่านั้นก็มีป้ายห้อยคอทำนายอนาคตและเขาก็มักจะบอกว่าเวลาน่ะใกล้เข้ามาแล้วโอคุมะและก็ปุนปุนน่ะก็ไปถึงร้านคาเฟ่แต่เธอกลับรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยเธอบอกกับปุนปุนว่ามีลูกค้ามาจากกองบกนิตยสารติดต่อมาและบอกว่าจะแนะนำร้านนี้เพื่อจะลงนิตยสารให้แต่เธอน่ะกลับไม่ดีใจเลยและเธอก็เริ่มร้องไห้พร้อมกับกอดปุนปุนไว้ตอนที่ห้าสิบโอคุมะนอนกอดปุนปุนที่โซฟาพร้อมกับเล่าเรื่องที่ยูจิน่ะนอกใจเธอไปมีเซ็กกับผู้หญิงอื่นเธอก็เลยตัดสินใจว่าจะยกโทษให้เขาสักครั้งแต่ว่าสุดท้ายเขาก็หนีเธอไปและสิ่งที่เธอเสียใจที่สุดก็คือเธอไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ซึ่งบางทีตัวของเธอนั้นก็อาจจะแค่เจ็บใจและก็อยากแก้แค้นเขาให้ทรมานที่สุดแต่ตอนนี้เธอกลับไม่เข้าใจตัวเองเธอน่ะอยากรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับปุนปุนน่ะคืออะไรเพราะว่าสำหรับเธอแล้วสิ่งที่ทำให้เธอน่ะมีความสุขก็คือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสี่คนกับพวกปุนปุนเธอบอกให้ปุนปุนน่ะดีกับแม่ให้มากๆเพราะแม่ของเขาน่ะเป็นคนที่ขี้เหงา ระหว่างนั้นเธอก็ล้วงเข้าไปในกางเกงของปุนปุนซึ่งเขาก็รีบตีตัวออกทำให้เธอน่ะร้องไห้และก็บอกให้เขาน่ะอยู่เฉยๆแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเมื่อเห็นว่าเขาน่ะทำตามที่เธอขอเธอน่ะก็เข้าไปจับปุนปุนจูเนียร์ของเขาและสุดท้ายทั้งสองคนก็มีเซ็กกันหลังจากนั้นเธอน่ะก็ให้แว่นตากับเขาเป็นของขวัญที่เขาน่ะสอบเข้าม.ปลายได้และก็บอกกับปุนปุนว่าเธอน่ะชอบเขาเมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาก็ออกจากร้านโดยที่ไม่พูดอะไรเลยเขาไม่สามารถจะปล่อยให้คำพูดนั้นมันเล็ดลอดออกมาได้แม้แต่คำเดียวและถ้าหากเขาน่ะพูดออกไปแล้วก็เขาอาจจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญหลายอย่างในชีวิตก็ได้ตอนที่ห้าสิบเอ็ดหลังจากมีเซ็กเป็นครั้งแรกปุนปุนน่ะก็เริ่มเข้าใจความลับของมนุษย์มากขึ้นแต่ที่อย่างนั้นในหัวของเขาน่ะกลับว่างเปล่าราวกับท้องฟ้าหลังพายุฝนที่ผ่านพ้นไปเมื่อกลับไปถึงห้องพักเขาก็เห็นจดหมายของแม่ที่บอกว่าจะไปบ้านเพื่อนและพรุ่งนี้เช้าจะกลับนั่นทำให้เขานั้นไม่เข้าใจว่าทำไมตัวของเขาถึงมาอยู่ที่นี่ในเวลานี้เขาควรจะไปอยู่ที่ไกลๆไม่ใช่สถานที่ที่น่าเบื่อแบบนี้หรือบางทีเขาควรจะตายไปซะแต่เขาก็ยังคิดขึ้นมาได้ว่าเขาจะเป็นเด็กที่มีความพยายามและไม่มีทางจะหมดกำลังใจกับเรื่องแบบนี้หรอกเขาตัดสินใจว่าไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ก็จะไม่พึ่งพาใครอีกแล้วและจะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเข้มแข็งแต่เมื่อเวลาน่ะผ่านไปหลายวันแม่ของเขาก็ยังไม่กลับมาสุดท้ายเขาก็ร้องไห้เพราะว่าความเหงาณโรงแรมแห่งหนึ่งปุญญามานอนอยู่บนเตียงโดยที่มีชายคนหนึ่งกำลังสวมเสื้อผ้าอยู่และผู้ชายคนนั้นก็ได้บอกให้เธอน่ะรีบใส่เสื้อผ้าซะเธอน่ะก็เลยถามเขาไปว่าคิดว่าเธอจะให้เขาเลิกกับเมียเหรอเขาก็เลยยิ้มตอบกลับเธอแล้วก็บอกว่าเธอไม่ใช่คนที่จะมาสนใจเรื่องแบบนั้นหรอกแล้วเขาก็ชอบที่เธอน่ะเป็นคนเข้มแข็งที่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้เมื่อได้ยินอย่างนั้นเธอน่ะก็ขอตัวกลับทันทีพร้อมกับคิดว่าถ้าพรุ่งนี้โลกแตกไปได้ก็คงจะดีตอนที่ห้าสิบสองเซกินั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งและก็คิดไปว่าถ้าคนเราน่ะมีอิสรภาพและสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่พวกเขาน่ะหวังแต่บางทีก็ถูกความปกติวิสัยกฎระเบียบในการใช้ชีวิตและก็จิตใจน่ะมาคอยขัดขวางเหมือนตอนเด็กที่เขาเนี่ยเคยถูกสอนเรื่องการประนีประนอมและก็ศีลธรรมทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้ต่อสู้และก็แข่งแย่งช่วงชิงกันก่อนและการใช้ชีวิตท่ามกลางความขัดแย้งนั้นมันทำให้คนน่ะต้องเจ็บปวดและเขาก็สงสัยว่าต้องทำยังไงถึงทุกคนจะมีความสุขแต่ว่าเขาก็รู้ดีว่าไม่มีทางจะเป็นอย่างนั้นได้หรอกเพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องการทำอะไรและสุดท้ายเขาก็เป็นแค่คนขี้เกียจที่ไม่ยอมไปโรงเรียนไม่ยอมทำงานแต่สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเงินในตอนนั้นเองชิมิก็เดินเข้ามาทักเขาและก็ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องของพ่อเขาน่ะก็เลยบอกว่าพ่อของฉันน่ะไม่กลับมาและถ้าฉันยังหาเงินไม่ได้แล้วก็จะโดนศาลยึดบ้านซึ่งฉันก็ต้องกลายเป็นคนที่ไร้บ้านแน่นอนพวกเขาเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายและก็ได้เจอเข้ากับป้ายหางานที่ติดอยู่บนกำแพงเซกิก็เลยเขียนเบอร์ของชิมิลงไปเนื่องจากตัวเขาไม่มีโทรศัพท์และหลังจากเขียนได้ไม่นานก็มีชายคนหนึ่งเดินมาหาพร้อมกับบอกว่าอยากจ้างให้เขาเนี่ยไปทำความสะอาดที่ห้องเช่าทั้งสองคนก็เลยตามชายคนนั้นไปเพื่อจะไปห้องเช่าที่ว่าแต่เมื่อไปถึงโทรศัพท์มือถือของชิมิก็ดังขึ้นเซกิก็เลยรับสายและก็ตอบรับฝั่งนั้นไปซึ่งหลังจากวางสายเขานั้นก็บอกชิมิว่าจะขอยืมมือถือและก็บอกให้ชิมิทำความสะอาดที่นี่เพียงคนเดียวเมื่อเสร็จงานแล้วก็ให้ไปเจอกันที่สวนสาธารณะที่เดิมจากนั้นเขาก็เดินจากไป เซกิไปที่ร้านอาหารเพื่อจะพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอบอกกับเขาว่าเธออยากจะแก้แค้นแฟนที่บอกเลิกเธอไป เพราะเขานั้นมีผู้หญิงคนอื่น ซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในบริษัทเดียวกัน นั่นก็เป็นเหตุผลที่เธอน่ะลาออกจากงาน และก็ตกงานจนถึงทุกวันนี้ และสิ่งที่เธอต้องการก็คือฆ่าผู้ชายคนนั้นซะ ตอนที่ ห้าสิบสาม หลังจากที่เขารับงานเพื่อจะไปตามหาแฟนของผู้ว่าจ้าง และถึงแม้ว่าเขาจะถูกขอให้ฆ่าคนแต่เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย ว่านี่มันคือเรื่องจริง นั่นก็จะเป็นเพราะว่าเขาเคยเห็นเรื่องแบบนี้ในข่าวบ่อยๆ และจากนั้นไม่นานเขาก็เจอกับเป้าหมายที่กำลังตามหาอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับโชคชะตา และเขาก็สามารถทำอะไรก็ได้ เขาตามผู้ชายคนนั้นไปในที่ต่างๆ โดยเขามองผู้ชายคนนั้นว่าก็เป็นแค่คนดีของสังคม ซึ่งเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่บนโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีมนุษย์ที่ทำอะไรถูกต้องทุกอย่าง เขาตามผู้ชายคนนั้นไปยังสถานีรถไฟ โดยระหว่างนั้นเขาก็ได้มองผู้คนที่ผ่านมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ประหลาด ทุกคนเคลื่อนไหวเหมือนกับตุ๊กตาที่ถูกใครบางคนน่ะชักใยอยู่เบื้องหลัง และสักวันหนึ่งก็จะหยุดไปเอง และถึงแม้จะมีมนุษย์อยู่มากมายแต่เขากลับรู้สึกว่าไม่มีคนจริงๆเลยสักคน เพราะไม่ว่าใครเนี่ยก็ล้วนมีแต่ความว่างเปล่า ที่ขนาดตัวของตัวเองเนี่ยก็ยังไม่รู้รวมถึงตัวเขาด้วย และเขาก็ไม่รู้ว่าต้องใช้วิธีไหนที่จะทำให้เขารู้ว่าเขานั้นเป็นตัวเอง และเนื่องจากไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร มนุษย์ก็เลยได้สร้างพระเจ้าขึ้นมา เพื่อจะให้สามารถใช้ชีวิตก้าวผ่านความกังวล และก็ความรับผิดชอบไปได้ ชายคนนั้นไปยืนรอรถไฟที่ชานชาลา ซึ่งเซกิเนี่ยก็ใช้โอกาสนั้นไปอยู่ข้างหลังเขา เพื่อจะผลักให้เขาตกลงไป แล้วในตอนนั้นเขาก็บอกกับตัวเองว่าคนเรานั้นมีอิสระ ไม่ว่าจะมีเจตนาดีหรือว่าร้าย แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่ทำแต่ไม่ถูกต้อง และเขากำลังจะลงมือทำ ทางฝั่งของชิมิก็ไปถึงห้องเช่าของผู้ว่าจ้าง โดยผู้ว่าจ้างได้บอกกับเขาว่า ห้องที่เขาต้องทำความสะอาดนั้น ก็คือห้องที่มีศพเน่าอืดนอนอยู่ และเมื่อเขาเงยหน้าไปมองห้องนั้น เขาก็ได้เจอกับวิญญาณที่ยืนบริเวณหน้าต่าง เขาก็เลยเลือกจะขอโทษผู้ว่าจ้าง แล้วก็ขอตัวกลับ และเขาก็คิดได้ว่าเซกิน่ะเป็นคนที่บ้าที่สุด ตอนที่ ห้าสิบสี่ เซกิเนี่ยไม่ได้ผลักผู้ชายคนนั้น แต่ว่าเขาก็ยังคงตามชายคนนั้นไปเรื่อยๆ และก็ได้เห็นว่าชายคนนั้นน่าเจอกับผู้หญิงที่กำลังท้องคนหนึ่งอยู่ ทางฝั่งของชิมิเนี่ยก็เห็นพระเจ้าของเขาอีกครั้ง โดยพระเจ้าของเขาน่ะได้บอกว่าตัวของเขาน่ะสามารถทำอะไรก็ได้ แต่เขากลับมองว่าเทพน่ะโกหก เพราะว่าที่แท้จริงแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรตัวคนเดียวได้เลย แถมเซกิก็ยังบอกว่าเทพเนี่ยไม่มีอยู่จริงหรอก และบางทีเทพที่เขากำลังนับถืออยู่เนี่ยก็ไม่มีจริงเหมือนกัน แล้วในตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่ห้อยป้ายว่าทำนายอนาคต เดินเข้ามาบอกกับเขาว่าพระเจ้าน่ะมีอยู่จริงนะ แต่มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ฉันบอกได้เพียงแค่ว่าเขาชื่อเพกาซัส และฉันน่ะก็ยังมองเห็นกลุ่มดวงดาวที่อยู่บนฟากฟ้าด้วย และฉันน่ะก็ตามหานายมาตลอด นั่นก็เป็นเพราะว่าฉันน่ะกำลังศึกษาการประยุกต์ใช้ทฤษฎีของ superstring อยู่ มันคือทฤษฎีที่บอกว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนั้นมีบันไดเสียงเป็นของตัวเอง และฉันก็สามารถได้ยินเสียงท่วงทำนองที่ว่านั้นได้ ชิมิเนี่ยก็ยืนฟังชายคนนั้นพูดอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะเดินจากไป แต่ว่าชายคนนั้นกลับเรียกเขาแล้วก็บอกว่า ฉันน่ะสัมผัสได้ถึงอนาคตว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปในอีกห้าปี โลกนี้ก็จะมีแต่ล่มสลายฉันน่ะก็เลยเริ่มรวบรวมเพื่อในอุดมการณ์และพลังที่นายมีก็เป็นสิ่งที่จำเป็นดังนั้นฉันอยากให้นายมาร่วมมือกับฉันเพื่อแสวงหาความรักสันติภาพให้กับมนุษยชาติด้วยกันทางฝั่งของเซกิก็กลับไปหาหญิงสาวคนนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่ที่จริงแล้วเขาจะหอบเงินหนีไปเลยก็ได้แต่ว่าเขาเลือกจะกลับมาขอโทษที่ไม่สามารถทำตามที่เธอขอได้ซึ่งเธอน่ะก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าดีแล้วล่ะเพราะว่าถ้าแฟนของฉันตายขึ้นมาแล้วก็ตัวฉันเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันฉันพยายามติดต่อเขาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ไม่รับสายคำพูดของเธอทำให้เขาน่ะหยิบมือถือขึ้นมาดูและก็พบว่ามันก็เป็นแบบที่เธอน่ะพูดจริงๆและเขาก็รู้สึกว่าบางทีตัวของเขานั้นก็อาจจะกลัวเหมือนกันเซกิก็เลยคืนเงินให้กับเธอคนนั้นไปแต่เธอเนี่ยก็ยังให้เงินกับเขาเล็กน้อยแล้วก็บอกว่าให้ไปซื้อกับข้าวมากินก่อนจะแยกย้ายกันเขาเนี่ยก็ได้บอกกับเธอไปว่าคนเราน่ะมีวิถีชีวิตและก็ความสุขที่ต่างกันดังนั้นควรจะนึกถึงความสุขของตัวเองมากกว่าความทุกข์ของคนอื่นนะเมื่อได้ฟังอย่างนั้นเธอเนี่ยก็สาดน้ำใส่เขาทันทีพร้อมกับบอกว่าเป็นแค่เด็กอย่ามาพูดจาเหมือนกับรู้ดีไปหน่อยเลยเพราะมันน่าหงุดหงิดที่สุดต่อมาเซกิก็ไปรอชิมิที่สวนสาธารณะที่เดิมระหว่างนั้นเขาก็คิดได้ว่าชิมิอาจจะโกรธที่เขาเนี่ยเอาแต่ใจซึ่งเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกผิดจนร้องไห้แต่ว่าตอนนั้นชิมิก็เดินเข้ามาพอดีและจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เดินไปพร้อมกันตอนที่ห้าสิบห้าเซกิก็พาชิมิไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งและก็บอกว่าจะเลี้ยงในระหว่างนั้นเขาก็ได้บอกกับชิมิว่าเขาจะหางานพิเศษที่มันปกติทำจะใช้ชีวิตเพียงคนเดียวและก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นอกจากนี้เขาเนี่ยก็ถามกับชิมิว่าถ้านายมีแฟนแล้วน่ะจะยังเล่นกับฉันอยู่ไหมเมื่อเห็นว่าชิมิเนี่ยไม่ให้คำตอบเขาเนี่ยก็เลยถามอีกว่าพวกเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบไหนกันนะทางฝั่งของปุนปุนนั้นก็ไปเที่ยวคาราโอเกะกับเพื่อนร่วมชั้นม.ปลายซึ่งเขาน่ะก็ตกใจที่ทำตัวกลมกลืนกับอะไรแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาน่ะทำทรงผมและก็ใส่กางเกงไม่เรียบร้อยและมันก็ขัดแย้งกับความรู้สึกเขามากๆและสุดท้ายเขาก็ออกจากห้องคาราโอเกะเพราะเขาเริ่มไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครเขาอยากจะให้ใครสักคนน่ะมากอดกับเขาเพื่อจะให้เขารู้สึกอบอุ่นก่อนที่ร่างกายของเขาน่ะจะลอยหายไปและก็ในตอนนั้นคานิเอะก็เดินเข้ามาทักทายเขาและก็ชวนเขาไปจากร้านแห่งนี้ระหว่างเดินออกจากร้านคานิเอะก็บอกกับเขาว่าถ้าฉันต้องกลับออกมาคนเดียวคงไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะแต่จะให้ฉันสนุกกับคนที่รู้สึกไม่สนิทน่ะมันก็ยิ่งไม่โอเคเข้าไปใหญ่และพอเห็นว่าทุกคนเรียนไปเล่นไปฉันน่ะก็รู้สึกอิจฉาเพราะว่าฉันน่ะรู้สึกไม่สามารถจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ซึ่งปุนปุนเองเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับเธอและจู่ๆคานิเอะเนี่ยก็หยุดเดินพร้อมกับถามกับเขาว่าได้ยินเสียงเพลงไหมแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ตอบคำถามเพราะว่าในตอนนี้เขาได้ยินแต่เพลงหัวใจของเขาเท่านั้นสุดท้ายเขาเนี่ยก็ตัดสินใจชวนเธอไปเที่ยวด้วยกันในสัปดาห์หน้าซึ่งเธอเนี่ยก็รับปากเขาเป็นอย่างดีต่อมาเมื่อเขากลับมาถึงบ้านแล้วก็พบว่าแม่ของเขาเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เมื่อเธอวางสายก็ได้บอกกับเขาว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นต้องไปที่โอฟูนะเพราะโอคุมะโทรมาบอกว่าตาของเธอน่ะเสียแล้วตอนที่ห้าสิบหกวันต่อมาปุนปุนก็ไปเรียนตามปกติและก่อนจะเลิกเรียนคาเนะเนี่ยก็เข้ามาทักเขาพร้อมกับบอกว่าเขาสนใจจะไปดูงานวาดภาพของพี่สาวเธอไหมเพราะมันก็ตรงกับวันสุดสัปดาห์ที่พวกเขาน่ะนัดกันไว้พอดีเขาเลยรับปากว่าจะไปด้วยและจากนั้นเขาเนี่ยก็รีบไปหาแม่ที่รออยู่เพื่อจะเดินทางไปยังโอฟูนะซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานพวกเขาก็ไปถึงและคนแรกที่ปุนปุนเห็นหน้าก็คือโอคุมะโดยเธอได้บอกกับเขาว่ายูจิกำลังคุยกับคนจัดงานศพในชั้นที่สองของบ้านในตอนนั้นเขาก็ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ายูจิกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และทำไมโอคุมะถึงมาโผล่ที่บ้านหลังนี้ได้ ในระหว่างที่แม่ของเขาไปคุยกับยูจิ โอคุมะนั้นก็บอกกับเขาว่าเธอจดทะเบียนสมรสกับยูจิไปแล้ว ซึ่งยูจิก็กลับมาหลังจากวันสุดท้ายที่ได้เจอกับปุนปุน และก็ในตอนนี้ยูจิเนี่ยกำลังรักษาโรคซึมเศร้าอยู่ และเธอก็ตัดสินใจแล้วว่าจะดูแล และก็จะฆ่าเขาด้วยมือเธอเอง ซึ่งตอนนี้เธอเนี่ยก็มีความสุขมาก และเธอก็อยากให้ปุนปุนเนี่ยเข้าใจเหมือนกัน ปุนปุนเนี่ยก็ทำได้แค่แสดงความยินดีกับเธอ ทั้งที่ในใจของเขาเนี่ยกำลังรู้สึกโมโหอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่คุยธุระเสร็จปุนปุนกับแม่เนี่ยก็เดินทางกลับบ้าน โดยระหว่างทางที่เดินไปยังสถานีรถไฟ แม่ของเขาก็เอาแต่บ่นแล้วก็ด่าเขาสารพัด พร้อมกับยังบอกว่าตอนนี้เขาเหลือเพียงแค่แม่คนเดียวที่เป็นครอบครัว และก็อยากให้เขาเนี่ยตอบโต้เธอบ้าง แต่สุดท้ายเขาก็ทำได้แค่เงียบ จนเธอนั้นระเบิดอารมณ์ออกมา และก็ตะโกนด่าเขาจนดังไปทั่วสถานี สุดท้ายเธอก็บอกกับเขาว่าจะชวนเพื่อนมาค้างที่บ้าน และก็ให้เขากลับบ้านวันพรุ่งนี้เช้า จากนั้นเธอก็ยื่นจดหมายกับเขาฉบับหนึ่งก่อนที่ขึ้นรถไฟไป ปุนปุนได้รับจดหมายจากพ่ออีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้ โดยเนื้อหาเนี่ยก็ยังพูดถึงทีมใจแอนและก็เรื่องราวที่เกี่ยวกับอวกาศเหมือนเดิม แต่เขากลับรู้สึกว่าไม่เคยจะมีวันไหนเลยที่เขาน่ะรู้สึกไร้สาระเท่าวันนี้ เขาไม่พอใจกับการที่แม่ทำแบบนี้ แต่ว่าเขาก็พยายามจะปรับอารมณ์ให้กลับมาปกติ แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ เลยทำได้แค่ระบายอารมณ์ออกไป อีกด้านหนึ่งเพกาซัสก็พึมพำว่า หมอนั่นน่ะกำลังจะมา และเรื่องราวของเล่มที่ห้าทั้งหมดก็จบลง โปรดติดตามเล่มต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง